สวัสดีทุกคนมากๆนะจ๊ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องแวร์ซาย และนี่คือคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ กับรายการ Waresine bakery รีกลับมาเช่นเดิม เอ้ย หลังจากที่ปีที่แล้วค่อนข้างหนักหน่วงในทุกๆเรื่องและทุกๆด้านนะคะเอาละคลิปนี้นะคะ Waresine bakery ใส่จะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนั่นเองจ้า ซึ่งมันเป็นเมนูที่ <laughs> adapt อีกแล้วนะคะ เออเมนูที่ adapt นี้นะจ๊ะใส่ก็ได้ทำการ adapt เพิ่ม ซึ่งติดตาม อี พี ต่อๆไปแล้วกันว่าฝอยทองเขาจะไปอยู่ที่ไหนบ้าง เอ้ย เอาละค่ะ ตอนนี้ถ้าพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปทำเมนูเค้กช็อกโกแลตฝอยทองกันเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันท้ายคลิปเช่นเดิมนะจ๊ะ ข้ามไปเลยค่ะ
ค่ะเราเริ่มต้นกันก่อนกับการแนะนำส่วนผสมสำหรับเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะจะมีไข่ไก่น้ำตาลทราย เอส พี ฝอยทองผงโกโก้และแป้งสาลีทำเค้กกลิ่นวานิลาแล้วก็เนยละลายนะจ๊ะเริ่มต้นจะเอาเนยไปละลายก่อนนะคะพักทิ้งไว้ให้เขาพออุ่นๆนะจ๊ะทุกคนเสร็จแล้วนะคะใส่จะทำการกรุฝอยทองนั่นเองค่ะเกลี่ยฝอยทองให้ทั่วนะคะแล้วก็อย่าพยายามเว้นช่องว่างคือถ้าเกิดว่าเหลือช่องว่างเมื่อไหร่ปุ๊บเดี๋ยวจะเห็นตอนท้ายคลิปที่ใส่เอาออกมานะจ๊ะเริ่มต้นนะคะ ขั้นตอนการทำเค้กสปันไม่ได้ยากนะคะสำหรับการทำเค้กสปันรสช็อกโกแลตก็เช่นเดิมนะคะไข่ไก่น้ำตาลทรายแต่งกลิ่นหอมให้เรียบร้อยนะคะ เอส พี ป้ายที่หัวตีตะกร้อมือไฟฟ้าเลยนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะใช้ความเร็วระดับต่ำก่อนพอ เอส พี ละลายแล้วเราค่อยเพิ่มความเร็วตีจนขึ้นฟูขาวประมาณนี้นะคะค่อยๆใส่แป้งลงไปใส่ไปทั้งหมดก่อนตะล่อมให้เข้ากันสักระดับหนึ่งนะคะเสร็จเรียบร้อยคนส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งหนึ่งหลังจากนั้นลดความเร็วต่ำลงมาเริ่มใส่เนยสดลงไปเนยละลายนะคะรินค่อยๆรินนะทุกคนอย่าเทรวดเดียวจนหมดเพราะว่าเดี๋ยวจะส่วนผสมเนี่ยมันจะเข้ากันยากแล้วตอนสุดท้ายเนี่ยอบออกมาปุ๊บมันจะกลายเป็นไตนั่นเองค่ะเสร็จแล้วนะคะหลังจากนี้เนี่ยใส่จะนำเทใส่พิมพ์ที่กรุฝอยทองเสร็จเรียบร้อยนะคะ กรุ พิมพ์ฝอยทองเนี่ยแนะนำว่า อบเป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมจะดีที่สุดนะคะเดี๋ยวเทคนิคดีๆเนี่ยมีอยู่ท้ายคลิปแน่นอนแล้วที่สำคัญคือกว่าจะเป็นคลิปนี้ได้เนี่ยมันมีปัญหาที่ทรายทำเหมือนกันสำหรับการอบเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปค่ะอุณหภูมิที่ทรายใช้ในการอบนะคะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบองศาค่ะทรายอบใช้เวลา สี่สิบห้าถึงห้าสิบ นาทีประมาณนี้เลยนะจ๊ะ แล้วเดี๋ยวทรายจะ แซะออกจากพิมพ์นะคะแล้วก็พักทิ้งไว้ให้เย็นค่ะแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันท้ายคลิปคุยเทคนิคดีๆกันท้ายคลิปข้ามไปเลยจ้า
เอาละค่ะเป็นยังไงกันบ้างคะกับเมนูเค้กช็อกโกแลตฝอยทอง คลิปนี้นะคะสำหรับเค้กช็อกโกแลตฝอยทองเนี่ยมันเป็นเมนูที่ทรายแบบลองทำดู ลองคิดดูว่าช็อกโกแลตน่าจะไปอยู่กับอะไรได้บ้างนะคะ ก็เลยคลิปนี้เป็นคลิปที่เปิดประทุนแฮ่เปิดประเดิมถูกแล้ว <laughs> เปิดประเด็น สรุปเปิดอะไร เปิดประทุนแล้วกัน โอเคป่ะโอ้ย ไม่ใช่หยอกเปิดประเด็นให้กับ อื่นๆ คลิปอื่นๆ เมนูอื่นๆที่จะตามมา ถ้าฝอยทองของเราไปอยู่ในจุดๆๆ เออ เราจะไปอยู่ในไหนได้มั่งก็ อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน ทรายทำขึ้นมานะคะ เพราะว่าทรายอยากลองดูว่าขนาด เค้กที่ทรายเคยทำไปก่อนหน้านี้ในปีที่แล้วเนี่ยอืมอะไรนะเค้กแบล็คพิงค์ใส่ผสมผสานระหว่างช็อกโกแลตกับนมเย็นใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ร้านกาแฟทั่วๆไปเนี่ยหลายๆร้านก็ทำเมนูแบล็คพิงค์เหมือนกัน บางร้านอาจจะใช้กาแฟกับ นมเย็น เออ แต่ว่าของทรายก็เลย หรืออาจจะเป็นโกโก้กับนมเย็นนั้นก็แล้วแต่ว่าแต่ละร้านเขา adapt ยังไงละกันเนาะ สำหรับเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะคะทรายไม่ได้ชิมให้ดู แต่ว่าทรายทำแจกให้กับ เพื่อนๆนะคะ แล้วก็ทำแจกให้กับน้องด้วยนะจ๊ะ น้องสาวที่สนิทกัน มาก จนสนิทจน เบื่อกันไปข้างหนึ่ง ทุกคลิปหรือว่าทุกเมนูนะคะ น้องเขาก็จะมีโอกาสได้ชิมเพราะว่าบ้านเราใกล้กันนั่นเองไม่มีอะไรเลย แล้วทุกคนล่ะคะอยากชิมเมนูนี้ไหมสำหรับเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะคะ เค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะคะ เราสามารถประยุกต์ได้ว่าจะเป็นเนื้อ sponge ไหมหรือว่าจะเป็นเนื้อชิฟฟ่อนไหม อันนี้ขึ้นอยู่กับความต้องการหรือว่าความชอบของแต่ละคนนะคะ สำหรับส่วนตัวทรายเนาะทรายเลือกช็อกโกแลตเค้กช็อกโกแลตเป็นเนื้อ sponge นะคะ เพราะว่าเนื้อ sponge เนี่ยเขาจะมีความหนักนิดนึง คือเขากึ่งๆอ่ะเขาเหมือนสำหรับตัวทรายนะเขารวมตัวแบบผสมผสานระหว่างเค้กเนยกับเค้กชิฟฟ่อนอ่ะเออในความคิดของทรายนะ คือเขาจะมีความแข็งแรงแล้วก็จะมีความนุ่มในตัวแต่ทีเนี้ยด้วยความที่เขาเป็น sponge เนี่ยพอเวลาเราอบแบบปกตินะคะ ซึ่งคลิปนี้ทรายพูดเลยนะว่ามันพลาดด้วย เออเดี๋ยวทรายขึ้นรูปให้ดูนะคะ และนี่ก็คือรูปที่ทรายอบเค้กช็อกโกแลตฝอยทองในครั้งแรก ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเค้กฝอยทองนะคะ โดยทั่วๆไปที่เราอบกันเนี่ย บางคนจะอบแบบรองน้ำ บางคนอบไม่รองน้ำ ซึ่งคลิปเค้กฝอยทองก่อนหน้านี้ที่ทรายเคยทำ เดี๋ยวทรายแปะ ให้ดู เออคลิปเนี้ยไม่มีปัญหาสำหรับการอบเค้กฝอยทองแบบปกติ เออใช้เนื้อสปันเหมือนกัน แต่สิ่งที่ได้คือความนุ่มมันต่างกันทุกคน ความลับอีกข้อหนึ่งที่ทรายได้มานะคะ จากประสบการณ์ที่ทรายลองทำนะ ลองทำแล้วเอามาแชร์นะคะ การอบเค้กฝอยทองเนี่ย คือถ้าเราอบแบบรองน้ำอ่ะ เราจะได้เนื้อเค้กที่นุ่มไม่ว่าจะเป็นสปันหรือชิฟฟ่อน ดังนั้น ถ้าหลายคนที่กำลังสงสัยว่าอบแบบรองน้ำกับแบบไม่รองน้ำอะไรดีกว่ากัน เออ มีคำถามใช่ป่ะ ในใจ คอมเมนต์มา บอกมา จริงๆนะคะ มีข้อดีและข้อเสียสำหรับเค้กสปันเนี่ย ในกรณีอันนี้ทรายพูดถึงกรณีของกรณีของเค้กฝอยทองกันละกัน ถ้าเป็นเค้กฝอยทองเนี่ยเราเรารู้อยู่แล้วว่า เวลาเราปูฝอยทองเนี่ยทรายแนะนำนิดนึงให้เราเอากระดาษรองอบนะคะ ทาเนยขาวก่อนแล้วก็ปูด้วยกระดาษรองอบ แต่ว่า เค้กเออเออใช่ใช่ทาเนยขาวก่อนแล้วปูด้วยกระดาษรองอบ มันจะช่วยซับไขมันอ่ะ มันจะช่วยเคลือบอีกทีนึง ซึ่งมันอาจจะไม่ได้แบบ มันอาจจะไม่ได้ทำให้ฝอยทองหน้าแห้งหรืออะไรนะคะ แต่ว่าอย่างน้อยมันป้องกันการสัมผัสของถาดอ่ะ เพราะว่าความร้อนที่มันส่งมาโดยตรงอะไรเงี้ยอันนี้ทรายคิดเองนะ มันอาจจะทำให้ไหม้ช้านะคะ แต่ว่าในกรณีนี้ค่ะ ถ้าสมมติว่าเราทำเค้กฝอยทองเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เราสามารถอบได้ทั้งสองแบบ เฉพาะเค้กฝอยทองที่เป็นรสวานิลานะทุกคน ถ้าเป็นรสช็อกโกแลตฝอยทองแบบที่ทรายทำแบบนี้ ไม่แนะนำให้อบโดยตรงนะคะ ให้อบแบบรองน้ำ แต่สิ่งที่ได้เนี่ยมันต่างกันอย่างเห็นได้ชัดเลยทุกคน เพราะว่าระหว่างเค้กฝอยทองที่เป็นรสวานิลานะ เอาเฉพาะรสวานิลา ทรายไม่ได้อบแบบรองน้ำนะคะเนื้อสัมผัสมีความนุ่มเหมือนกัน แต่ ไม่แบบมันจะมีความนุ่มแต่แห้ง เนื้อมันจะแห้งนิดนึง เออ แต่พอทรายเรามาอบรองน้ำกับเค้กช็อกโกแลตฝอยทองนะ ภาพที่ทุกคนเห็นไปก่อนหน้านี้เดี๋ยวทรายขึ้นให้อีกรอบนึง อันนี้นะคะทรายทำไปแจก ญาติญาตินะคะทรายฝากพ่อกับแม่ไปให้กับญาติญาติที่ต่างจังหวัดนะคะ ปรากฏว่าตอนที่เราพลิกออกมา คือมันแบบได้เลยทุกคน หน้ามันไหม้แบบนั้นค่ะทรายก็เลยเปลี่ยนวิธีการมาอบแบบรองน้ำ และที่สำคัญคือตอนที่ทุกคนเห็นเนี่ยทรายอบเป็นขนาด เออทรายอบทรงกลมใช่ไหมคะ การอบทรงกลมเนี่ยแน่นอนว่าความร้อนเนี่ยระหว่างที่เขาจะขึ้นไป การกระจายความร้อนของการกระจายความร้อนของพิมพ์ ด้วยความที่มันเป็น ทรงกลมใช่ไหมคะ กว่าความร้อนมันจะขึ้นไปถึงกว่ามันจะไต่ระดับขึ้นมาอย่างเงี้ย คือเวลาเราอบเค้กเนี่ยเขาจะอยู่ในเตาอบนาน เพราะฉะนั้นพออยู่ในเตาอบนานปุ๊บแล้วทรายไม่ได้อบแบบรองน้ำปุ๊บสิ่งที่ได้ก็คือไหม้แบบนั้น ตอนแรกก็อบแบบเอ้ยได้กลิ่นกำลังจะสุกกำลังจะสุก พอเอาออกมาเกรียมจ้ะ เรียกได้ว่าตอนนั้นแม่ตั้งชื่อว่า เค้กบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป เพราะหน้ามันโทรมมากทุกคนนะคะแต่ว่าในคลิปนี้นะคะไซได้ทำการปรับเปลี่ยนละ และสิ่งที่ตามมาพออบแบบรองน้ำเนี่ยแล้วใช้ถาดสี่เหลี่ยมสุกเร็วขึ้น แล้วเนื้อสปันนะทุกคน มันมีความนุ่มและมีความชุ่มชื้น มันไม่แห้ง มันไม่ฝืดคอ เออ จริงๆ แต่ว่าสูตรนี้นะคะ อาจจะหวานไปนิดนึง แต่ว่าตอนที่คลิป on air แล้วเนี่ยไซทำการปรับน้ำตาลให้กับทุกคนเรียบร้อยแล้วนะคะ ดังนั้นนำไปใช้ได้เลย เอ้ยทำขายก็ได้รายได้ก็ดีเช่นเดิมนะจ๊ะ เอาละค่ะหลังจากที่เราได้ทำการคุยเทคนิคและเทคโนไปเมื่อสักครู่นี้แฮมีใครเคยอบเค้กแบบรองน้ำและไม่รองน้ำบ้าง เข้ามาคอมเมนต์บอกทรายนิดนึงนะจ๊ะว่าคุณชอบแบบไหนมากกว่ากันสำหรับตัวทรายนะสำหรับทรายนะคะ ถ้าเกิดว่าอบรองน้ำแบบชิฟฟ่อนเนี่ยทรายยังไม่ได้รอ ทรายยังไม่ได้ลองอบโดยตรงนะคะ คืออบเนื้อเปล่าๆเนาะแต่ทุกครั้งที่ทรายอบเนี่ยทรายจะอบกับเฉพาะเค้กฝอยทองเท่านั้นนะคะทรายเลยเอามาแชร์ให้นะสำหรับสปันนะ ถ้าเกิดว่าอบแบบอบแบบรองน้ำอะคือมันดีจริง เนื้อมันจะแบบเนื้อมันจะนุ่ม มันจะฟู มันจะเบา มันจะแบบ มันจะไม่แห้งทุกคน มันจะมีความ มันจะมีความชื้นอยู่ในเนื้อเค้ก เวลากินแล้วแล้วมันเรารู้สึกแบบเฮ้ยละลายในปากอะคือดีอะดีจริงๆอะลองไปทำดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสปันฝอยทองรสวานิลาธรรมดาหรือว่าช็อกโกแลตฝอยทองก็ลองไปทำดูนะคะ แน่นอนอันนี้ confirm ว่ามันเลิศมันอร่อย ที่สำคัญคือมันแก้ปัญหาสำหรับคนที่ทำเค้กสปันรสช็อกโกแลตแล้วมันไม่นุ่มด้วย เออ เพราะว่าคือเวลาเราอบเค้กอะถ้าถ้าถ้าเกิดเป็นเค้กชิฟฟ่อนรสช็อกโกแลตเนี่ยเขาก็จะมีความนุ่มโดยโดยพื้นฐานของเนื้อชิฟฟ่อน แต่พอมาอยู่ในสปันปุ๊บมันแบบแห้งกระด้างไม่อร่อยลองใช้วิธีนี้ดูนะคะสำหรับเค้กช็อกโกแลตสปันธรรมดาก็ลองทำดู ไว้มีโอกาสนะคะ หรือว่าในคลิปถัดๆไปเนี่ย ถ้าไซนึกได้ เออ เดี๋ยวไซจะมาทำให้ดูแล้วกันว่าระหว่างอบรองน้ำกับอบไม่รองน้ำโดยเฉพาะเค้กช็อกโกแลตทุกคนที่กำลังมีปัญหาอยู่ว่า อบเค้กช็อกโกแลตแล้วมันมันไม่นุ่มเลยอะเดี๋ยวเรามาเจอกัน หรือว่าจะเป็นรายการใหม่ในปี สองพันยี่สิบสี่นะลองดูแล้วกันนะคะ ติดตามทรายต่อๆไปด้วยแล้วกัน ใครยังไม่ได้กด subscribe แล้วมาเจอทรายเป็นครั้งแรกในคลิปนี้ กด subscribe รอได้เลยนะจ๊ะ โอเคค่ะ ถึงตอนนี้แล้วนะคะ Wares Sine bakery หรือว่าตัวทรายเองก็ยังพูดมากเช่นเดิม เทคนิคดีๆอยู่ท้ายคลิปเสมอนะคะ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนดูจนจบ และขอบคุณทุกคนที่ดูมาจนถึงตอนนี้ด้วยนะจ๊ะใกล้จบคลิปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้ทรายด้วยนะคะ ฝากกดติดตามช่องทางอื่น ทางแฟนเพจ Facebook ของทรายทั้งสองแฟนเพจนะ Waresine Baking Studio และ Waresine Bakery Cafe and Shop นะคะ และช่องทางอื่นๆ ฝากติดตามด้วย TikTok ไอ จี Line Wares Sine นะคะ หรือใครอยากเรียนทำขนม หรือว่าอยากจะอัปเดตเทคนิค หรือว่าอยากจะเรียนรู้เทคนิคเพิ่มเติมในรูปแบบบทความนะคะทรายมีบทความดีๆ ไปแปะไว้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แวร์ไซน์ ดอท คอม โอเคไหมขึ้นให้ตรงนี้แล้วนะ โอเค ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ รายการหน้าอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรบางอย่างละกัน ติดตามไว้ละกันนะคะสำหรับคลิปนี้ Wares Sine bakery ขอลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่ อี พี หน้า ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย
Sorry ass D J.